ฮัลโหลทุกคน มาแล้ว ผู้ประสบภัยรายงานตัวจ้ะ อ่ะ ใครที่รอฟัง ฟัง เสียใจมากเธอ ญี่ปุ่นไม่เอ็นดูฉันเลยอะไรเนี่ย แล้วฉันไม่เคยโดนอะไรแบบนี้ในชีวิตเธอ ฉันเดินทางมาทั่วโลก ฉันไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยอ๋อ เคยโดนตอนนั้น ที่ฮ่องกง แต่ก็คือแบบไม่ได้มีมาตรวจอะไรแบบมีแค่แบบว่า ไปกับเพื่อนเพื่อนกันเลยเนาะ ข้ามมาจากฝั่งมาเก๊า แล้วก็ มาถึงฮ่องกงก็กูเหนื่อยกูหงุดหงิดมากหงุดหงิดมาจากโอเรียนเต็ลที่มาเก๊าแล้วกูจะต้องมาเจออันนี้ แม่วีน แม่เหวี่ยง แม่ปี๊ด เมื่อวาน คนสวย นั่ง First Class อย่างดิฉัน First Class การบินไทยนะ ไม่ใช่ First Class ANA หรือ Japan Airlines พักก่อน การบินไทย แล้วนั่งมาคนเดียวจ้ะ ทั้ง cabin มีแต่ฉัน มาถึงทุกอย่างดีหมดเลยอ๋อขอบคุณก่อนนะคะ ขอบคุณการบินไทยที่ บริการประทับใจมากนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ว่าจะเป็น คุณจูนะคะ ซึ่งเป็น purser เป็น In-Flight Manager ของ TG 676 วันที่ 20 มิถุนายนจากกรุงเทพมานาริตะนะฮะเมื่อวานนี้แล้วก็ คุณลูกเรือนะคะ ทั้งคุณไอซ์และก็คุณยอดบริการประทับใจมาก น่ารักมาก ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูแลเจอกันอีกแน่นอนกับการบินไทยนะฮะอ่ะเข้าเรื่องเธอ ถึงนาริตะ late นิดนึง ไม่เป็นไร มาถึง ฉันก็ออกจากประตูเครื่องคนแรกใช่ไหม ก็เดิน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 ออกมาอ่ะมุ่งไปพอรู้แล้วว่า gate ต้องไกลแน่ๆ ออกจากประตูเครื่องได้นิดเดียว มีผู้ชายคนหนึ่งจ้ะ ยืนอยู่ไม่รู้มาจากไหน แต่แต่งตัวเหมือนนักท่องเที่ยวเหมือนอะไรเงี้ยปกติ แต่เหมือนว่ากำลังถ่ายอะไรอยู่กูรู้แล้ว มันมีความเอ๊ะนิดนึงเธอ เอ๊ะ ฉันก็เดินไม่สนใจเหมือนเขายกโทรศัพท์ถ่ายอะไรเหมือนกับเวลาเราแอบถ่ายผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ฉันก็เดิน อ่ะมาอีกแล้ว แล้วพอมาอีกแง่งหนึ่งก็มีผู้ชายคนหนึ่งเว้ย แต่ก็คือแบบไม่ได้อะไรก็มันเป็นนักท่องเที่ยวหรืออะไรลุกมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรคิดแค่ว่าเดี๋ยวไปเอากระเป๋ากลัวคนมันจะเยอะกลัวต่อคิวนานแล้วก็เอาออกอะไรอย่างงี้ เธอ มาปุ๊บ ฉันก็เดินผ่านอ่ะมีคุณลุงคุณป้าเหมือนกับแบบ มีไว้ทำไมไม่รู้อะก็มีความแบบเขาก็แบบโค้งยินดีต้อนรับนู่นนั่นนี่ฉันก็เดิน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 ไป เดินไกลมากเธอจนในที่สุดพอเข้าอิม พอเข้าอิม ก็ปกติทุกอย่างไม่มีอะไรเขาก็ถามเธอแบบใครที่มีQR code ซึ่งเราก็ต้องทำแบบpre registration มาก่อนเนาะเราก็แบบกรอกข้อมูลพอมาถึงมันจะสะดวก สำหรับคนที่ไม่มีก็คือไปกรอกข้อมูลเอาที่เคาน์เตอร์เขาจะมีเคาน์เตอร์แล้วก็มีใบตมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะกรอกเข้าไปแล้วก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเราทำมาเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อความสะดวกสบายเราแหมคนมันคน modern อะเนาะต้องเตรียมพร้อม on the go ฉันก็เข้าไปเสร็จ เจ้าหน้าที่ตม เลิศมาก ปัดมัสคาร่าอย่างนี้ค่ะ น้องชายแต่เป็นลูกสาว เออ ก็แป๊บเดียวทุกอย่างตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดติดสติกเกอร์มาอะไรเรียบร้อยทุกเออพาสปอร์ตกูอยู่ไหนอ๋ออยู่ <laughs> โอเค พอมาปุ๊บ เข้าเสร็จมันก็จะมีช่องให้เดินผ่านเออไปรับกระเป๋า รับกระเป๋าทีนี้ พอรับกระเป๋าปุ๊บ ของฉันก็มาเป็นคนแรกๆ เธอกระเป๋าติด tag first class สวยงาม เป็นคนเดียว และเป็นคนเดียวที่โดนตักหรือเปล่ากูไม่รู้ <laughs> ทีนี้ หยิบกระเป๋ามาแล้วปั๊บก็มีคนบอกอ่ะทางนี้ใครมีสแกนมาแล้วอะไรอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามาเขาก็งงอ่ะยังไงไปไปสิอะไรอย่างเงี้ยเขามองหาช่องที่แบบไม่ต้อง declare ไม่จ้ะมึงจะ declare หรือไม่ declare ช่องไหนถ้ามันจะตัดมันก็ตัด ญี่ปุ่น แล้วน้องนีก็มาบอกอ่ะอ่ะเธออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เปิดแฟ้มให้ดู เธอ อย่างนี้งี้งี้อ่ะเอายื่นพาสปอร์ตให้เขาเขาก็ปรึ๊ดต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 ึ๊ดอันนี้นะ เธออย่างนี้อ่ะเอาแล้วไงกูยังไงจ๊ะ เธอไม่อย่างนี้อ๋อไม่มีก็ใช่ตามที่กรอกเนาะติ๊กว่าไม่ได้เอาอะไรเข้ามานะ ไม่ได้มีอะไรผิดเนาะนู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่หนึ่งสองสามสี่หลายหน้า ก็ไม่มีเธอบอกเออ ถ้างั้นฉันขออนุญาต ตรวจกระเป๋าเธอบอกก็ตรวจได้ ก็กำลังจะยกอ๋ออ๋อแต่ต้องไปอีกห้องนึงเอาละกูไปอีกห้องนึงไปทำไม เธอ เธออย่ามาหากินกับฉันมันเสียเวลา คือกูไม่เอาอะไรผิดกฎหมายอยู่แล้วไม่เอา <laughs> แต่ก็บอกได้ก็ใจเย็นชิล โชคดีอย่างหนึ่งเธอ ที่ตอนแรกอะ่ะ จะจองลิมูซีนแล้วรถรับส่งเข้าเมืองอะนะ เพราะว่า คือเป็นคนที่ไม่ชอบลงนาริตะเลย มาญี่ปุ่นกี่ครั้งก็คือจะลงฮาเนดะกลับก็กลับจากฮาเนดะ เคยมาลงนาริตะครั้งเดียว เพราะว่าเพื่อนจะบินจากแฟรงก์เฟิร์ตมาด้วย เราไม่เป็นคนไม่ชอบวุ่นวายนาริตะอะไรก็ไม่รู้โอ้ย48 anyway ก็เดินตามน้องไปบอกเดินตามไปที่ห้องเดินย้อนกลับเข้าไปนะ เออ เอาแล้วกู นี่ฉันจะแบบ เฮ้ย โอปอก็ได้ Miss World แล้ว กูจะได้ Miss World Japan หรอ อะไรอย่างเงี้ย ต้องอย่างนี้หรอ เพื่ออันเนี้ยคือเราไม่รู้เนาะว่า มันจะมีอะไรหรืออะไรเงี้ยแต่มั่นใจว่าไม่มีของผิดกฎหมายแน่นอน เพราะว่าเป็นคนที่ ระวังเรื่องพวกนี้มาก เพราะเราแบบเออ รับหิ้วของรับอะไรกลับไปเดนมาร์กด้วยเนาะ <laughs> นั่นแหละ อันนี้คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะ อดทนดู อดทนฟัง คือมันแน่นอน <laughs> แล้วฉันเนี่ย ก็เดินเข้าไป พอเดินเข้าไปเรื่อยๆกระเป๋าไป มีเจ้าหน้าที่เริ่มเข้ามาประกบปึ๊บปึ๊บ1 2 3 4 1 2 3 4 5 คน มาทำไม <laughs> น้องนางก็ถาม เธอ นี่นี่นี่เธอมาเที่ยวฉันมาเที่ยวนี่ พอเข้าไปเหมือนกับมีแบบประมาณหัวหน้าระดับหัวหน้าอะไรเงี้ยก็มา แกณนาทีนั้นคือว่าเอาแล้วกูแต่ด้วยความที่มั่นใจว่าไม่มีอะไรเนาะแล้วก็บอกเธออันนี้บอกเธอมีน้ำหอมหรือเปล่าบอกน้ำหอม ฉันก็มีน้ำหอมอันนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นมันเป็นเรื่องปกติปะวะคนทุกคนมันก็ต้องไม่รู้ดิส่วนใหญ่เด้อ คือแต่ถามว่าฉันขนน้ำหอมมาประมาณ8 ล้านลิตรฉันก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นเนาะ ก็เขาก็แต่ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะว่าเจ้าหน้าที่ที่ญี่ปุ่นสุภาพมากแล้วก็เป็นมิตรมากเช่นกันนะคะอันนี้เราไม่ได้รู้สึกว่าจะแบบโดนบังคับขู่เข็นหรืออะไรเลยเป็นอะไรที่แบบดีมากดีมากอันนี้ต้องขอชมคือฉันนะยังไม่เกลียด <laughs> ถ้าเกิดเป็นบางประเทศมึง <laughs> anyway เขาก็บอกว่าเชิญนั่งเนาะอะไรเงี้ยบอกขอถอดรองเท้าหน่อยกระเป๋ามานู่นนี่แยกๆเขาจะขอเปิดกระเป๋าแล้วก็บอกได้เลยเปิดเลยตามสบายอะไรเงี้ยบอกอ๋อเธอเปิดให้ฉันหน่อยแล้วบอกอ่ะก็เปิด บอกเธอเปิดเลยตามสบายไม่เป็นไรนะ เธอเชื่อไหมเจ้าหน้าที่อ่ะประมาณ 3-4 คน 5 คน หยิบกระเป๋าเธอก็เปิดล็อกให้แล้วก็แกะให้เนาะเขาก็นู่นนั่นนี่นู่นนี่ชวนคุย ก็เธอเอาอีแฟมมาแล้วอีแฟมมาจากอันนี้นี่บอก มีทองไหมมีเพชรนิลจินดาไหมบอกโอ้ยแม่ แล้วก็นู่นนั่นนี่สิ่งของต้องห้ามอะไรอย่างงี้นี่ฉันเนี่ยก็บอกเฮ้ยเหี้ย กล้วยตากกล้วยตาก กล้วยตากเอาเข้าได้ไหมก็เนี่ยฉันหยิบกล้วยตากมาจากเล้าการบินไทยเนาะแล้วก็มีนู่นนั่นนี่อีก อะไรอ่ะมีช็อกโกแลตกาลเวลาที่เขาแจกจากบนเครื่องแล้วก็มีลูกชุบมันจะอ๋อโอเคโอเคโอเคไม่มีปัญหา เขาก็เปิดกระเป๋า เธอฉันกล้าการันตีเลยว่าพวกเธอจะไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาก่อนถ้าโดนตักที่ไหนในโลกใบนี้ แล้วก็ฝากไป ให้กับตม.ของทุกๆประเทศทั่วโลกด้วยนะคะว่าควรเอาญี่ปุ่นเป็นแบบอย่าง <laughs> ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นผู้ประสบภัยก็ตามแต่ <laughs> เศร้าคือมันช็อกอะเธอเพราะว่าฉันน่ะไม่เคยเจออะไรแบบนี้ฉันบินมาทั่วโลกฉันบินบ่อยมาก <laughs> แต่มันก็มีครั้งแรกเสมอเนอะ Anyway เจ้าหน้าที่ทุกท่านค่อยๆหยิบ ของทุกชิ้นออกมาวางใส่ตะกร้าเรียงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเขาจัดกระเป๋าให้คืนให้แบบกูอายอะ <laughs> Anyway เขาก็หยิบนู่นนั่นนี่คือ เรารู้แล้วเขาพยายามที่จะหายาเสพติดสิ่งเสพติดหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็วัตถุมีค่าโลหะอันนี้เตือน ว่าคนไทยนะ ลูกอีช่างขนนางชะนีไทยทั้งหลายแหละที่อยู่ญี่ปุ่น อย่าทำแบบนั้นเนี่ยมันทำให้กูเสียเวลานะคะมันทำให้ดิฉันเสียเวลาอย่าทำโอเคไหมตอนนี้คนไทยเป็นที่จ้องจับจ้องแล้วก็คาดว่าเหมือนกันแหละถ้าเกิดมา flight JAL flight ANA จะโดนเพ่งเล็งน้อยเชื่อสิอันเนี้ยรู้เลยว่าโดนหมายหัวมาตั้งแต่ ออกจากประตูเครื่องหรืออาจจะตั้งแต่ตอนที่กรอกเอกสารอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้นะ น้องเจ้าหน้าที่ผู้หญิง กับเจ้าหน้าที่ผู้ชาย มีคุณลุงด้วยคุณลุงน่ารัก ระดับหัวหน้าอะไรเงี้ยเขาก็มายืนว่าอ่ะจะมีเจ้าหน้าที่คนคอยจดก็ถามอ่ะมีล่ามเธอพูดภาษาอังกฤษบอกได้ภาษาอังกฤษหรือเธอต้องการภาษาไทยบอก ไม่ต้องการภาษาอังกฤษได้ well <laughs> ค่อนข้างจะพอตัว ภาษาไทยไม่ต้องจะเธอฉันอังกฤษได้ไทยได้ Danish ได้เอ๊ะ <laughs> Danish เอ๊ะ บอกใช่ อ๋อโอเคแล้วเธอมาจากไหนเอ้าก็มาจากประเทศไทยไงเธอบอกเธอบิน มากับสายการบินการบินไทยใช่ไหมบอกใช่เนี่ยก็เพิ่งลงเมื่อสักครู่นี้บอก โอเคแล้วเธอแพ็คกระเป๋าอะไรเงี้ยบอกใช่แพ็คกระเป๋าเองทุกอย่าง ไม่มีปัญหาอะไรเธอตรวจได้เลยฉันไม่มีอะไร เขาก็หยิบมาอ่ะแล้วมึงย่ามคือดิฉันจะมีย่ามเขาก็จะถามไปเรื่อยๆอันนี้อะไรแล้วก็เขาก็หยิบมานี่อะไร อ๋อ เอออันเนี้ยคือไพ่ บอกเหอไพ่นี่สัญญาบอกมันคือ rune เขาก็ทุกคนหันมาฮุบวุ้ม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  rune นี่ก็เลยอธิบายเธอรู้จักทอไหมทอ <laughs> เทพเจ้าสายฟ้าเคยดูไหมเรื่องทอบอก ทอโอดินบอกเอ้าใช่ก็บอกใช่ฉันน่ะศึกษาเรื่องนี้คือแบบถ้าเกิดเขาถามว่าเธอทำงานอะไรแล้วบอกเป็นหมอดูอย่างเงี้ยว่า <laughs> ก็ได้แต่ว่าฉันก็ศึกษาเรื่องนี้ฉันก็พกไพ่คือเครื่องรางฉันก็อยู่ในนั้นแล้วก็ อันเนี้ยค่ะ สร้อยเนาะสร้อยอีหัวหน้าก็มาถามว่าอันนี้มันไม่ใช่ทองใช่ไหมเธอบอก เธอถ้าทองหนักขนาดนี้ฉันรวยแล้วไหม เขาก็หัวเราะเขาก็ชวนคุยบอก เธอ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้เขาพยายามหาแล้วมาเจออันนี้ นี่มีความสงสัยจับแยกต่างหากเลยอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คืออิมมูนฟิตบอกแล้วมันปิดอยู่ยังไม่ได้เปิดฉันซื้อมาจากเยอรมันฝากเพื่อนซื้อมาจากเยอรมันวันก่อน ฉันก็เอามาปึ้ง บอกฉันขอตรวจได้ไหมบอกตรวจได้เนี่ย เขาก็แกะไม่ออกเขาบอกอ่ะนี่ฉันแกะให้ปึ๊กก็เปิดออกมา อ่ะเอาไปตรวจไปอยากได้แล้วมันคือวิตามินเธอมันคือวิตามินโอเคไหมมันคือวิตามิน ก็ขำคือฉันคือฐานะก็ชิลก็ relax ฉันว่าอ้าวตายแล้วประสบการณ์ใหม่ในชีวิต โดนเข้าห้องเย็นที่ญี่ปุ่นสนามบินนาริตะโตเกียว ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งเธอเชื่อไหมเครื่องลงมาแบบ4 โมง4 โมงครึ่ง4 โมงเกือบครึ่ง เออ กว่าฉันจะออกจากสนามบินคือ5 โมงกว่า5 โมงครึ่ง5 โมง 39 นาที ยังตรวจไม่เสร็จ ตรวจทุกอย่างตรวจละเอียดตรวจทุกชิ้น แต่ทุกอย่างอ่ะดำเนินการไปตามขั้นตอนนะ เธอพักที่ไหนบอก อ๋อ ฉันจะพักที่โรงแรม นี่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  ฮะเธอพักโรงแรมนี้เหรอ เธอมากี่วัน บอก อ๋อ7 คืน อ๋อเธอพักโรงแรมนี้ทั้ง7 คืนเลยเหรอ บอก ใช่ แล้วเธอจะอยู่ที่โตเกียวที่เดียวเหรอ บอก อืม ใช่ เขาก็ทำหน้างง ที่เดียวเหรอ เอ้าทำไมวะ <laughs> กูจะอยู่โตเกียว7 คืนมันผิดตรงไหนวะ งงมาก <laughs> ก็อ๋อ ฉันนะก็จะมา relax ฉันจะมานอนโง่ๆ ฉันก็จะมาเดิน เพราะฉัน น่ะชอบญี่ปุ่นชอบโตเกียว แต่ช่วงนี้มันร้อนหน่อยนึงนะเขาบอกเออเออจริงร้อนร้อน <laughs> เขาฉันก็เออฉันก็จะแบบไปหากินเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไปชิมนู่นชิมนั่นชิมนี่ฉันชอบเซเว่นอีเลฟเว่นที่นี่มาก มาถึงปั๊บก็ซื้อแล้วเรียบร้อย แซนด์วิชไข่ เออ ฉันก็นะ เขาก็ตรวจไปจนมาถึงแบบโทรศัพท์ เธอมีโทรศัพท์อีกไหม เออ ฉันมีนะ อยู่ไหนสักแห่งนึงแล้วเขาก็กระเป๋ามันหลายใบแล้วทั้งย่ามทั้งอะไรอย่างนี้ มีทั้งกระเป๋าเล็ก คือประเด็นคือฉันน่ะจะมาช็อปพอจะมาช็อปปั๊บกระเป๋าใบใหญ่ ฉันก็มีลูกกระเป๋าที่ปกติฉันหิ้วขึ้นฉันถือขึ้นเครื่อง ฉันก็ใส่ไปนั้นเพราะมันไม่มีสัมภาระอะไรมากมาย ก็บอก เธอมา7 วัน เธอมีเสื้อผ้าแค่นี้เหรอ อืม มีเสื้อผ้าแค่นั้นฉันมีมากขนาดไหนกับหนึ่งกระเป๋าเธอมันหนักไหมกางเกงสี่ตัว เสื้ออีกเจ็ดตัว มันไม่พอเหรอวะ <laughs> ก็อ๋ออ๋ออ๋อ ยังไง รองเท้าสองคู่ไม่พอเหรอปกติเนี่ย ไปนิวยอร์กอยู่อาทิตย์หนึ่งฉันก็รองเท้าคู่เดียวแล้วก็มีรองเท้าแตะนะฉันก็ใส่กางเกงขาสั้นนะ <laughs> แค่นั้นไม่มีอะไร <laughs> อืม เหมือนจะยังไม่เชื่อว่า ฉันน่ะจะอยู่โตเกียว7 วันแล้วจะพักโรงแรมนี้7 วันอ่ะโรงแรมค่อนข้างแบบเออโอเค <laughs> ค่อนข้างมีคลาสคือทำไมอะหน้าตากูไม่เหมาะกับการพักโรงแรม5 ดาวหรอ ฮะ <laughs> ทำไม ฉันไม่เหมาะกับการนั่ง first class หรอยังไงเคลียร์กูด้วย <laughs> แต่ทั้งหมดนะเป็นไปด้วยความมีมารยาทแล้วเขาก็บอกขอเอาโทรศัพท์ไป Scan เอาแล้วกูปิดเว็บโปหรือยัง <laughs> กูมีอะไรค้างในนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็กลัวเหมือนกับที่อเมริกา ถ้าเกิดเขาจะ ถ้าเกิดเขาจะแบบยึด ไปตรวจสอบเขายึดเลยนะเขาไม่ขอนะ ที่ญี่ปุ่นคือแบบฉันขออนุญาตนะ ขอไปแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้หญิงอีกคนนึง ในขณะที่คุณลุงอีก 2-3 คนเนี่ยก็เขานั่งบนพื้นนะเขานั่งคุกเข่าแล้วก็แบบค่อยๆหยิบสัมภาระออกมาทีละชิ้นแยกประเภททีละตะกร้าทีละตะกร้าเธอมันน่าประทับใจมากอยากให้คนเหล่านั้นนะไปอยู่ที่บ้านแล้วก็แบบ ไปช่วยพับผ้าไปช่วย เก็บของเพราะบ้านกูรกมาก <laughs> เขาก็แยกไป แล้วเขาก็จะเอาไอ้ตัวไอ้มันจะมีแบบแผ่นนะเนาะ เอามาเช็ดน้ำยาป้ายป้ายป้ายเพื่อไปหาสารเสพติดอันนี้เข้าใจได้ สารเสพติดเลยไม่มีค่ะมีแต่สารแสบแถด <laughs> นะก็ แล้วก็ไปบอกฉันขอนี้ขอไปตรวจนะ แตะทุกอันแตะทุกกระเป๋าแตะทุกใบแตะทุกซอกแล้วเขาก็เอาเข้ามา นี่อะไร อ๋อพระ <laughs> เป็นพระผงอะเธอพระผง <laughs> อีนี่ก็คือมันอยู่ในกระเป๋าเครื่องรางมันอยู่ในกระเป๋าแล้วเป็นทรงเป็นเซตอะไรเงี้ยฉันก็มีทั้งพระผงทั้งเหรียญทั้ง นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายคาถงคาถาฉันก็มี มีทุกสิ่ง เขาก็อ๋ออธิบายอ๋ออย่างงี้อย่างงี้ religious religious <laughs> แล้วคุณลุงเขาก็คุยไปในระหว่างที่รอคุณก็ เขาก็คุยภาษาญี่ปุ่นอะเนาะ ก็ยังมีมาถามฉันว่าเธอพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม3 รอบ เปล่าฉันพูดไม่ได้หน้าตากูเหมือนคนพูดภาษาญี่ปุ่นได้เหรอคะยั้นคะยอให้กูพูดได้อยู่นั่นน่ะหรือว่ายังไงฉันต้องเรียนแล้วใช่ไหมภาษาญี่ปุ่น หรืออนาคตฉันจะแบบ มีโอตะเป็นของตัวเองเอ้ย <laughs> นี่แต่ตาญี่ปุ่นก็แบบว่าทำให้ใจสั่นอยู่นะ anyway เขาก็ ซูโม่บอกเธอ ขอบคุณมากนะที่แบบว่า <laughs> คิดว่าฉันเป็นซูโม่แต่ฉันไม่ได้เป็นเธอโอเคไหมคุณลุง ซูโม่คือมันสำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยซูโม่มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเป็นคนที่มีเกียรติ แต่ประใดประหนึ่งอ่ะคือมึงด่ากูว่าอ้วนแล้วค่ะ ใช่ก็แบบสารล่างก็คือตอนนี้เริ่มกลับน้ำหนักขึ้นเพราะว่าหลังจากที่ลดความอ้วนไป พักหนึ่งใช่ไหมฮะตอนนี้หลังจากรายการโทรทัศน์จบไปแล้วก็กลับมากินต่อ <laughs> ก็พยายามเพราะว่าเนี่ย เดี๋ยวเดือนหน้ามีงานที่สวีเดนก็ต้องแบบ มันไม่ทันแล้วอาหารญี่ปุ่นก็อร่อยนู่นนั่นนี่ นั่นแหละโทรประสบการณ์โดนเข้าห้องเย็นในท้ายที่สุดเขาก็ เอาแล้วเธอจะไปไหนเธอมีตั๋วกลับไหมอ๋อก็มีเนี่ยก็โชว์ตั๋วกลับให้เธอแล้วเธอมาจากประเทศไทยอ๋อฉันอยู่เดนมาร์กเธอแบบเธอมาจากประเทศไทย เธอฉันอยู่เดนมาร์กอ๋อเธออยู่เดนมาร์กเหรอเดนมาร์กเหรอเดนมาร์กโคเปนเฮเกนเดนมาร์กหรืออย่างเงี้ย <laughs> ก็ ใช่บอกอ๋อแล้วเธอทำอะไรที่เดนมาร์กบอกอ๋อฉันเป็นแม่ครัวฉันก็ทำแบบรับจ้างทำอาหารเป็น private cooking เป็น private chef อะไรอย่างงี้เขาก็อ๋อ โอเค เธอทำอาหารอะไรโอ้จะบอกว่าอาหารญี่ปุ่นมั้ง บอกอ๋อฉันก็ทำอาหารไทยบอกอ๋อ Thai food เหรอที่เดนมาร์กเขาแบบfamous เหรอ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้แบบอาหารไทยคือมันดังทั่วโลกนะเธอมีความนิยมมาก แล้วเธอมาทำไมที่ญี่ปุ่นยังวกกลับมาถามอีกนะ เธอพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม รอบที่สี่ จะตีให้ฉันก็บอกเธอหยุดนะ ฉันน่ะพูดเคลียร์แล้วว่าฉันไม่อะไร ฉันพูดไม่เป็น ฉันน่ะ I wish I could speak Japanese ก็คือ ฉันเนี่ยแบบมันเป็น ความฝันเลยแหละ ที่ฉันถ้าเกิดฉันพูดได้มันก็ดีมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉันก็อยากเรียนรู้เนาะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หัวเราะเนี่ยบอก ไอ้ผู้ชายที่จดๆอะนะก็บอก ผักชีผักชีบอกอ๋อผักชีใช่ใช่ใช่แล้วเขาก็อีนู่นก็มาต้มยำกุ้งอ่ะโอเค คือทุกคนอ่ะ จริง ๆ แล้วอ่ะ เขา รู้สึกได้ว่าเขาอ่ะชอบคนไทย ชอบเมืองไทย รักอาหารไทยด้วย แต่ เขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปอะเนาะ แล้วสักพักคุณลุงที่เป็นหัวหน้า ก็เดินมาบอกอ่ะ เราเช็คโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วทุกอย่างปกติ ขอบคุณมากนะคือบอก ฉันหันกลับไปอะเธอ คนที่นั่งเอาของออกแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเมื่อสักครู่นี้ เอาของเรียงกลับไปที่เดิม ทำได้ดีกว่าตอนที่ฉันแพ็คเอง <laughs> ทำได้ดีกว่า แพ็ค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 รองท้องรองเท้า วิตามินเอาวิตามินแต่ก็เอาไปเช็คเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เจออะไรบอกเธอมันเป็นวิตามินเอามาจากเยอรมัน เขาก็บอกว่า ขอโทษด้วยนะที่แบบอันนี้คือ ประโยคแรกที่ฉันถามไปคือทำไมมันคือ random เหรอเขาก็บอกว่าใช่มันคือ random แต่นี่คิดในใจบอก มึงมีตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ไปยืนอยู่หน้า gate แล้วแบบถ่ายรูปกูมา มันก็ต้องมีการชี้เป้ามาแล้วว่าต้องเอาอีตัวนี้ถูกปะฉัน just เป็นแค่หนึ่งคน ที่โดนเลือกสุ่มเพื่อที่จะไปตรวจละเอียด แล้วก็เขาไม่รู้หรอกบางถึงแม้ว่าคุณจะเดินทางในชั้นเดินทางใดก็แล้วแต่ คนที่นั่ง first class ก็อาจจะเป็นเจ้าพ่อค้ายาค้าอาวุธค้าสิ่งผิดกฎหมายอะไรก็ได้ที่มันจะทำให้ประเทศเขาเดือดร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าคุณจะเดินทางชั้นไหน คุณจะดูแต่งตัวดียังไงหรืออะไรยังไง โอ้ยนี่มีซอง ฉันพกซองใส่นาฬิกาของฉันไปพอดีฉันว่าอันเนี้ยอันนี้ แล้วก็บอกอ๋อนี่ไงซองใส่นาฬิกาของฉันบอกอ้าโอเคโอเคโอเคฉันอย่างอื่นฉันไม่มีอะไรบอกเธอเธอมีทองก้อนมีอะไรนู่นนี่บอกไม่มีเธอ <laughs> อ่ะ ดังนั้นนะฮะสรุปว่าก็ใช้เวลาเป็นประมาณ1 ชั่วโมงกับประสบการณ์ที่โดนตกเข้าห้องเย็นในประเทศญี่ปุ่น เป็นครั้งแรกในชีวิตของการเดินทางที่โดนเข้าห้องเย็นนะฮะ ทั่วโลกที่ไปมาไม่เคยโดนอะไรแบบนี้ <laughs> ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็เอามาเล่าให้กันฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ ระวังกันด้วยนะฮะว่าบางทีอ่ะเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนของที่เราติดอยู่ในกระเป๋าอ่ะก็ต้องดูให้ดีถึงแม้ว่ามันจะเป็นของที่เราคิดว่ามันไม่ได้อันตรายไม่ได้อะไร แต่ว่าบางทีถ้าเกิดสมมติอ่ะเราเผอิญวันนั้นไปซื้อทองไว้5บาท แล้วอยู่ในกระเป๋าพอดีก็อ่ะ มันก็มาโดนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีหลักฐานอะไรเนี่ย เราก็ไม่ต้องห่วงนะว่ามันจะเป็นอะไรหลักฐานฉันซื้อมาฉันใช้เงินฉันอะไรเงี้ย <coughs> แต่ที่สำคัญก็คือตอบคำถามให้ได้อย่างมั่นใจแล้วก็อย่าโลก แล้วก็อย่าโลกก็คือถ้าเราไม่ได้ผิดอะไรอ่ะอย่าไปตื่นเต้นอย่าไปตื่นตระหนกอะไรเงี้ยยิ่งตื่นตระหนกอ่ะ เจ้าหน้าที่พวกเนี้ยค่ะเขาได้รับการ train มาเนาะว่าให้รู้สึกแบบ สงสัยนู่นนั่นนี่อะไรประมาณอย่างนี้ เป็นเรื่องธรรมดามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปว่าเจ้าหน้าที่เขานะ ตอนสุดท้ายคือทุกคนก็เฮฮาก็แบบว่า โค้งคำนับแล้วก็ขอบคุณเราแล้วก็ขอโทษเราบอก ฉันหวังว่าประสบการณ์ของวันนี้จะไม่ทำให้เธอเกลียดญี่ปุ่นนะเขาพูดอย่างนี้เลยนะ I hope today for this thing this happen I apologize and I hope you don't hate Japanese you don't hate Japan ก็บอกไม่เธอฉันเข้าใจฉันเข้าใจฉันก็บอกไปบอก ฉันไม่เกลียดหรอกแต่ก็ แอบงอนนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มันเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นเนาะอ่ะ รู้เรื่องกันแล้ว รอดตายมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวติดตามเพราะเดี๋ยวมันจะยาวไป มีเรื่องเล่าต่อ เนี่ยว่าทำไมถึงมาช้า ขอบคุณค่ะ <laughs> ตอนนี้ปลอดภัยดีนะ อยู่ในโรงแรมสวยงามจ้ะ